พี่ดอนเดี๋ยวพ่อมานะเออแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อไปฟาร์มก่อน มันจะคุ้มไหมเล่าวันนี้ เล่นได้ทีละวันซะด้วยเอาจริงๆนะขอไม่ซื้อไอ้ยาคูณสามไปแล้วกันนะผมเดี๋ยวขอไปดูเชิงก่อนว่ามันคุ้มไหม <laughs> มันฟาร์มได้แค่วันเดียวแล้วคือทั้งวันนะเล่นโดยแต่ฟาร์มมันจะไม่มีอะไรเลยนะ มันไม่คุ้มครับผมสี่สิบ ember ตอนนี้มันเติมไม่ได้แล้วนะเติมแล้วมันของไม่เข้าอย่าไปเติมเงินกันนะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะสำหรับผู้มาใหม่ เอ้าทำไมกบมันว้ามาเมื่อกี้มันกระตุกปุ๊บแล้วเหมือนกบว้ามาไม่ได้เรียกนะไม่ได้เรียกจริงๆอะไรเนี่ยเออพี่กบ <laughs> เอ็งมาทำไมล่ะลูกเออ อะไรของมันเกมมันบั๊กเว้ยเอ้ยแต่เคยหลายรอบแล้วนะเจ้ากบมันจะไปตามถ้ำนู้นถ้ำนี้แปลกจริงๆครับผมมันจะมีตัวไหมเนี่ย มา มาเข้ามาหาตั้งนานโอ้โหแล้วมันจะคุ้มมันจะคุ้มปะวะแล้วถ้ำนี้มันก็เบาซะด้วยแต่มันใกล้สุดไงถ้าเราไปถ้ำไกลก็เสียเวลาเป็นวันมาไอ้งูน้อยไอ้งูน้อยเออเออเออมาจกมาจกเออฉันมียานะเว้ยวันนี้ฉันมาเตรียมมาแบบไม่ได้ตั้งใจเข้าใจไหมโห เอาจริงๆนะมันจะ มันฟาร์มไม่คุ้มหรอกว่ะไม่ซื้อแล้วกันนะคูณสามถือว่ามาเอา artifact เนาะ <laughs> ฟาร์มไม่คุ้มแล้วถ้าคุ้มมันต้องไปทำเยติเอาจริงๆมาดาหน้ากันเข้ามา ดาหน้ากันเข้ามาเจ้างูน้อย คานเข้ามาคานเข้ามาหือหือ มาเรียงตัวกันเข้ามาอยู่เยอะนะก็เหรอหือ เดินมาคานมาแล้วเราจะทำ มาเลย เออนี่แหละนี่แหละเราต้องไปเรื่อยๆครับผมใจเย็นๆนะต่อต่อไปอย่าเพิ่งไปบวกเยอะดาบจะแตกหมดแล้ว <laughs> ดาบจะแตกหมดแล้วมีธนูลูกก็ใช้อุตส่าห์เก็บมา เฮ้ยอะไรอะไรแกจะมาทำไมเฮ้ยเฮ้ยจะไปเอาเจ้าว่าเป็นไงล่ะตะขาบน้อยโอ้โห เจอสเต็ปกระโดดโดดกระโดดโยดกระโดดกระโดดทุยกระโดดโยก มามาเอ้ยโหย โดดเฉยเฮ้ยโดดปะวะไม่โดนนะ มันจะหลบได้แบบฉิวเฉียด อะไรเนี่ย โอ้โห ยังดีที่มีของ ยังดีที่มีของฮะ เฮ้ยไม่มีนะครับนี่ไม่กล้าให้อะไรเลยเหรอโอ้โหอุตส่าห์ตีมา โอ้โหอันนี้ airdrop น้อย artifact น้อยปะมี่ airdrop อะไรวะเนี่ย <laughs> มาฟาร์มไม่คุ้มมะถือว่าไม่ได้มาเก็บนานไม่ได้เข้าทำนานต้องเอาซะหน่อย เผื่อจะได้ของดี มาเข้ามาเข้ามาระยะประชิดเฮ้ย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 โอ้โหโดนแล้วมาระยะประชิดเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดว่าพี่คิดว่าพี่ไม่สู้คิดว่าพี่ไม่สู้เหรอเฮ้ยอย่าอย่านี่ยากันสลบก็เตรียมเตรียมมาเว้ยเตรียมมาเว้ยโอ้ย ไม่กล้าฟันแต่ตะขาบแหละไอ้พวกแมงมุมไม่มีปัญหาครับผม จริงๆแล้วว่าถ้ำเยติเนี่ยได้เวลเยอะสุด เพราะอะไรรู้ไหมพวกเยติมันโอ้โหแล้วมาดักดักหน้าดักหน้าแบบนี้ พวกเยติอ่ะมันเลเวลเยอะไงหมาป่าอะไรนั้นก็เลเวลเยอะครับผมฟาร์มมันนั้นคุ้มกว่าเนาะถ้าจะกดยาคูณสาม แต่เดี๋ยวค่อยในอนาคตแล้วกัน มันเล่นไปวันๆรู้สึกว่าจะฟาร์มไม่คุ้มแล้วช่วงเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยเออพอฟาร์มได้เร็วครับผมพอเลเวลเยอะเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าหลังเหรออืมนึกว่าอยู่ทางไหนนึกว่าอยู่ทางไหนเออเข้าเข้าข้างหลังเหรอเข้าข้างหลังเข้าข้างหลังเหรอ โอ้โหโอ้ยมากันไม่พักเลยมากันไม่พักเลยฮือฮืออุตส่าห์บ่นอยู่ก็ไม่พักเลยมาดิมาดิมาดิรัวๆกันเข้าไปดิรัวๆกันเข้าไปดิอืมมันโอ้ยมันเยอะเกินมันเยอะมันเยอะเกินมามามานี่มานี่มานี่มาสั่งสอน เฮ้ย อะไรนักหนาอะไรนักหนาอะไรนักหนา โอ้โหวุ่นวายจริงๆเว้ยตรงนี้โอ้โหเจอแล้ว นี่ตูเพิ่งเจอเนี่ยโอ้ยแมงมุมอะไรวะชอบเข้าข้างเอ้ยโอ้โหเรามาโหแล้วมาเป็นขบวนแล้วมาเป็นขบวนแบบนี้ได้ดิก็มาดิก็เดิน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 ด่าด่าหน้าด่าหน้ากันเข้ามาดิเข้ามาดิเข้าเข้ามาดิมาดิกลัวที่ไหนอะกลัวที่ไหนเรากลัวที่ไหนเราโถ่เอ้ย วันนี้มาเอา artifact ครับไม่ได้มาฟาร์มครับ <laughs> เปลี่ยนเลยเปลี่ยนแผนเลยโอ้โหฟาร์มไม่คุ้มมากไม่คุ้มจริงๆอะไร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 เฮ้อ มาโอ้โห อึ๊บอืมมันติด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  อืมนี่นี่เลเวลมันน้อยด้วยทำเนี้ยโอ้โหแล้วกัดหลังแล้วกัดหลังเจอกัดหลังแบบนี้เจอกัดหลังแบบนี้มาเข้าข้างหลังทำไมนักหนาฮะนะฮะนะจ้าจ้าจ้าไอ้พวกไอ้พวกงูพวกนี้เลเวลมันน้อยเกินไป ใช้ยาไม่คุ้มมาจะจะใช้ทั้งสี่สี่สิบ amber ขอเถอะขอเถอะขอเถอะอย่า อืมมาดิมาดิเรียงเรียงคิวกันเข้ามาโอ้โหแล้วโดนโอ้โหแล้วโอ้โหโอ้โหปล่อยใยปล่อยใยเหรอ spider เฮ้ยเฮ้ยเจ้าแบบอืมปล่อยใยเหรอ spider ใช่แบบ อะไรปองไอ้ปองอย่างนี้อืมเห็นแต่หาง อืมไอ้ปองปองปองอะไรปองอะไรปองอะไรปองโถ่เอ้ยเรียบร้อย แฮ่ artifact มาเป็นของข้าซะเถอะ เออไม่ได้มาเอานานครับผมโอ้กว่าจะออกจากถ้ำได้ <laughs> หลงแล้วหลงอีกโอ้ยอะไรนะดีโลดีโลดีโลละเกคนอื่นเขาโอ้โหออกมาก็เจอเจอตัวร้ายเลยเจอตัวร้ายเลยก็ดีโลดีโลเฮ้ยโอ้ย เดี๋ยวปล่อยมันไปก่อนมานี่พี่ดอน เราจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ยมาสองตัว stop ผีไปก่อนพี่กบอยู่นี่ได้เนาะ ไม่ได้จะมีปัญหาอะไรครับผมเดี๋ยวค่อยเรียกไปถึงชายหาดก่อนเดี๋ยวจัดการดีโลตัวนั้นก่อน ดีโลน้อยดีโลน้อยดีโลน้อยเอ้ยเอาอ้าวสลบนี่ว่า <laughs> โอ้โหเจอกบกัด โอ้โหแล้วดูกว่าเราจะไปถึงแล้วนี่มันมันใช่เรื่องไหมนะเอ้ยแต่เออเราไม่ได้เข้าถ้ำนานแล้วไงก็ถือว่าเป็นการมาหา artifact ในถ้ำไปเนาะกว่าจะบินถึงเถอะระยะทางมันใกล้ที่ไหนอะเดี๋ยวถ้าฟาร์มจริงๆแล้วจะไปกดเอาที่ถ้ำเยตินะครับผมมันวุ่นวาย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  โอ้โห นึกว่าแมงป่อจะไม่ทำร้ายคน ไอเราก็ว่างกันอะ <laughs> พวกแมลงนี้ไว้ใจไม่ได้ เอาละฮะตอนนี้เราต้องแลกของขอให้ได้ของดีๆหน่อยเถอะขอให้ได้ของดีๆแล้วกันอุตส่าห์ทิ้งเวลาไปครึ่งวันเราเล่นเอาชีวิตรอดไปวันๆเราทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ต้องใช้เป็นการใช้เวลาอย่างประหยัดครับผมขอได้ของดี ว้าวได้ยาคูณสิบ ว้าว ว้าวครับผมโอ้โห ดีเลย <laughs> ไม่ต้องซื้อเออว่ะเดี๋ยวไปจับตัวอะไรรอบหน้าก็ค่อยใช้เออโมซาอย่างเงี้ยนะตัวใหญ่ๆครับผมค่อยใช้ โอ้โหได้มาคุ้มมากวันนี้ถือว่าคุ้มไปครึ่งวัน ไม่ได้ฟาร์มหรอกกะว่าจะไปฟาร์มไงคืนก่อนว่าจะไปฟาร์มอุตส่าห์ไปทั้งทีที่ไหนได้ไปเอาของ <laughs> แต่ก็ดีครับผม หุย เฮ้ยแล้วทำไมนกเกิดเยอะจังอ่ะตรงเนี้ยไอดอนเกิดเต็มเลย map มันนี่เกิดเยอะครับผม map ก็สะดุดด้วยบางที เอาละอย่างที่บอกไปนะผมพี่พยายามจะคอมเมนต์บอกนะ iOS เขาไอ้นี่อยู่นะผม iOS มันยังมีให้เล่นอยู่เนาะบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่เล่นได้ไงแต่ใน Android ตอนนี้เขาถอดออกนะผมไม่รู้เรื่องของการอัปเดตด้วยหรือเปล่านะแต่เห็นว่าจะมีการอัปเดตเกิดขึ้นเนาะ แล้วตอนนี้พี่กบเป็นยังไงบ้างเนี่ย พี่กบจะรอดไหมเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นกว่าจะเคลียร์ของครบ โอเคโหบ่ายสามจะสี่โมงเอาพี่กบ <laughs> มาแล้วเหรอโอ้โห พ่ออยู่นี่ละกันเฝ้าบ้านให้พ่อไปนะนี่เราทำ narcotic ไว้โอเคได้ narcotic เดี๋ยวไปทำลูกดอกด้วย นี่แหละครับผมดีเลยเราทำลูกดอกได้แล้วลูกดอกยาพิษ ลูกดอกยาสลบนะครับผมตอนนี้เราก็ต้องไปจับตัวอื่นบ้างนะ แต่จริงก็ยังไม่มีตัวอะไรจำเป็นนะตอนนี้พวกทรัพยากรอะไรเราไม่ขาดแล้วครับผมตัวที่แบบเราต้องใช้ทรัพยากรเราจัดหมดแล้ว แล้วพี่กบเอาเนื้อไปกินเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยพี่กบดึงมาของไม่หายได้ไงวะ เอาบั๊กอีกแล้วเหรอ ปกติดึงมาของในตัวไดโนเสาร์เราจะหายนะผมไม่เอาทิ้งไปก่อนนะ หรือว่าต้องเก็บของสำคัญแต่อันนี้ไม่หายวะหรือพวกเนื้อมันจะไม่หายใช่ไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับผม พี่ดีเล็กพ่อขอของหน่อย พ่อรู้ว่าหนูมีของ แลกกับเนื้อสเต็กไปแล้วกันนะนี่ไงเนื้อเน่า เออหนูทำไว้เยอะ พวกไฮอะไรก็มีเยอะอยู่ครับผมพี่ดีเล็กเนี่ยฟาร์มไฮได้อย่างดีเลยฮะ เอาละตอนนี้นี่คู่หูดูโอครับผมตัวหนึ่งทำเนื้อเน่าฮะบอนโต้ฟาร์มผลไม้อู้ narcotic ไม่จำกัด โอ้สวยงามครับผมแบบนี้ โอเคเช้าๆแบบนี้ขอดูผลผลิตอะไรไปก่อนเออไม่เช้าเลยว่ะจะเย็นละ <laughs> เพิ่งออกจากถ้ำมาไงไอ้ชายคนเนี้ยเขาเรียกว่าเพิ่งออกจากถ้ำของเดครับผมยังปุ๋ยยังไม่เสร็จนะครับผม เราเพิ่งทำไปเมื่อวันก่อนด้วยเนาะมันก็จะเร็วเกินไปแล้วผลผลิตตอนนี้ โตหรือยังเนี่ย โอ้ ถือว่าออกมาเรื่อยๆครับผมเราก็เก็บส่วนหนึ่งไว้แล้วนะอ่าเก็บส่วนหนึ่งไว้แล้วครับผมอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวมันก็โตมา แล้วอันนี้ดอกไม้ ผลผลิตอะไรเนี่ย ยังไม่มีครับผมยังไม่มีนะยังไม่ออกดอก โอเค แล้วนี่ไข่ ไข่เต่าไม่เก็บดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะโดนเต่าขวิด แล้วตอนนี้โดโด้เป็นยังไงบ้างเนี่ยลูก เฮ้ยเฮ้ยเรายังไม่ได้เออเรายังไม่ได้ฟักโดโด้ต่อเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะจบซีรีส์เนี่ยแล้ว โดโด้ยังไม่โตให้ขี่เลยจบซีรีส์โดยการเนี่ยเอาโดโด้ให้มันโตพอขี่ก่อนครับผมซีรีส์เอาชีวิตรอดไปวันๆก็น่าจะจบลงครับผมเดี๋ยวไปเล่นใน พี ซี ดีกว่าเนาะ พี ซี ก็รอ ARK ไคจูไคจูก็ยังไม่ได้ทำเลยนะ <laughs> มันมีปัญหาด้านคอมอะไรด้วยครับผมในเรื่องของ ARK ไคจูเนาะ mod มันเยอะจัดครับผมคอมก็ไม่ไหวอะ ARK สองมาให้เล่นก็ซื้อซื้อมาได้แต่มันโอ้โหคอมมันไปต่อไม่ได้ครับผมเอาละออกมาแล้ว โอเค นี่เราปิดไว้ อย่าให้มันเดิน อย่าออกมาแล้วสเกลเท่าไอ้ตัวนี้นะไม่ไหวนะ <laughs> เอออย่าสเกลเท่ากันนะเอาล่ะชุ่มชื่นฟ้าไข่ได้เวลาฟ้าไข่มา ตื่นเร็วตื่นเร็วเจ้าโดโดน้อยจะได้ไปทำอย่างอื่น เวลาดูมันนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมจะให้มันปล่อยธรรมชาติก็ไม่ได้เดี๋ยวตาย เฟืบ โอเค ออกมาแล้วเคลมเลยโอเคเราเคลมเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ แม่โดโด ปิดไฟก่อนนะเดี๋ยวมันไหม้หลังเดี๋ยวมันไล่หลังตัวเมีย <laughs> มันจะไล่ไหม้หลังพวกเองนะ เฮ้ยปิดยากเหลือเกินว่ะโทษเนี่ยมีปัญหากระโทษตลอดเลยนะไอ้เดี๋ยวเราต้องใส่อาหารให้มันก่อนดิใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินหลังจากนี้ครับผมแต่ช่วงแรกๆเกิดอ่ะมันยังไม่กินในรางนะมันยังไม่กินในรางอาหารครับผม อ่ะเราต้องใส่ให้มันก่อน แล้วเดี๋ยวพอช่วงหลังเดี๋ยวมันก็กินในรางเอง ก็ถือว่าทำโดโด้เนี่ยสนุกไหม ถ้าทำโดยไม่แบบเล่นไปวันๆมันก็ได้นะถ้าทำไปวันๆมันก็จะลุ้นอีกอย่างครับผมมันแบบได้เหมือนมีอะไรอ่ะต้องใช้เวลาอย่างประหยัดที่สุดครับผมเล่นไปวันๆเนี่ย <laughs> ประหยัดเกินบางทีอ่ะ โอเคอย่างน้อยแหละนะมันก็เริ่มมืดแล้วแล้ววันนี้ก็ได้อะไรไม่ได้อะไรเลยครับผมได้ไปฟาร์มของแค่นั้นละแค่นั้นจริงๆ เดี๋ยววันนี้ เราทำอะไรรอวะเนี่ย ไปฟาร์มเบอร์รี่ไหมมันดึกมากแล้วครับผมมันดึกกี่ทุ่มแล้วก็ไม่รู้เนี่ย โหห้าทุ่ม ห้าทุ่มแล้วครับผมบอนโต้ไปถึงเวลาออกฟาร์ม <laughs> ไม่ได้ทำอะไรต่อแล้วครับผมมันมืดมากแล้วเนาะจะฟาร์มของไว้แล้วกันครับผมแล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อยเจอกันใหม่โอ้โห บอโต้แล้วมืดอย่างนี้แล้วจะมองเห็นไหมล่ะลูกแต่ไม่เป็นไรหรอกบอโต้มันระบบกวาดระบบกวาดแบบนี้ไง เออมันไม่ต้องใช้การมองเห็นครับผมกวาดยาวๆฮะกวาดรวบๆ <laughs> ถือว่าดีนะตั้งแต่มีบอนโต้ครับผมเวลาทำนาโคติกหรือว่าเราเอาผลไม้อะไรนี่สบายมาก